สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ให้กับชาวเมษนะคะ เป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนเมษายน แน่นอนค่ะ เดือนเมษาเนี่ยเมษหลายๆท่านนะคะ จะเป็นเดือนเกิดนะคะ คนที่เกิดราศีเมษเนาะ ก็ขออวยพรวันเกิดให้คุณเมษทุกคนนะคะ มีความสุขสมหวังนะคะ ประสบความสำเร็จทุกเรื่องของชีวิตที่คาดหวัง แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องความรักก็ขอให้มีความรักที่ลงตัวนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะคะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีการแบ่งวันที่ได้ทางตะวันตกและไทยค่ะ เป็นดวงสำหรับคนมีประเด็นความรักแล้วนะคะ ถ้าโสดสนิท หรือรอรักเก่าก็ รอดูในสัปดาห์ถัดไปได้เลยนะคะ ขอได้พลังงานที่ดีนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะ ตัวตนคุณ ตำแหน่งที่2 ตัวตนคนรักค่ะ 3 ค่ะ สิ่งที่ต้องระวัง 4 พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ 5 สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ 6 มุมมองที่เขามองคุณค่ะ 7 นะคะ อิทธิพลภายนอก แล้วก็บทสรุปค่ะ โอ้ท้ายสำรับดีมากนะคะ ขึ้นเป็น Judgment ช่วงเวลาที่คุณเมษรอคอยนะคะ ตรงกับดวงโหราศาสตร์พอดีว่าเขาบอกกันว่าสำหรับชาวเมษแล้วเนี่ย ถ้าพ้นช่วงวันเกิดไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ราศีเมษนะ มันจะมีพลังงานที่ดีนะคะ ชีวิตจะลงตัวมากขึ้นนะ ก็ความโชคดีอะค่ะ ก็จะเข้ามาในช่วงนี้เนาะ ส่วนไพ่ของเรานะคะ นี่ก็ใช้ได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี คุณก็จะได้รับข่าวดี อะไรที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนะคะ ก็จะ ลงตัวประสบความสำเร็จนะ ใครรอคอยความยุติธรรมอะไรบางอย่างเนี่ย คุณก็จะได้รับเช่นเดียวกันหรือว่าความชัดเจนนะคะ มาดูค่ะไพ่คุณก็ดีค่ะ ขึ้นมาก็เป็นเด็กถือถ้วยนะคะ สภาพจิตใจดีมากนะคะ มีโชคลาภ ถ้าทำอะไรด้วยตัวเองก็จะประสบความสำเร็จในแบบที่ตั้งใจ ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ย หมายถึงเราเนี่ยมีความคิดที่ดีค่ะ พลังบวกเต็มที่ แล้วก็อยากที่จะทำความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีที่สุด ถ้าเคยมีปัญหากันก็หมายถึงการพร้อมที่จะขอโทษหรือให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ใครที่เพิ่งลุ้นความสัมพันธ์ก็อาจจะหมายถึงการแบบรวบรวมความกล้าไปบอกรักอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนพลังงานของคนรักคุณนะคะ เป็นไพ่ Lover ขึ้นมากลับหัว ตัวเขาเองถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเนี่ยต้องระวังการสื่อสาร ระวังจะไม่ได้รับความร่วมมือนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์มีโอกาสเหมือนกันที่เขาอาจจะ เข้าใจอะไรเราผิดนะคะ น้อยใจเราบ้าง หรือถ้าบางคนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการแบบไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันมากนักนะคะ ในมุมมองของเขานะคะ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ เพราะว่าพลังงานโดยรวมดีเนาะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังนะคะขึ้นเป็น3คทา ความคาดหวังนะคะ ก็ต้องพยายามไม่ มีความคาดหวังที่มันไกลเกินไป หรือว่ามันมากเกินไปค่ะ ต้องให้มันพอดีพอดีนะคะ แล้วก็ไม่กดดันกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคาดหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หรือว่าใส่ความกดดันให้แก่กันและกันอย่างเงี้ยบางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยดีนะคะ ในความสัมพันธ์ก็ต้องควบคุมให้ดีนะ วางแผนได้ดีค่ะ แต่อย่าคาดหวังมาก แล้วก็มีพลังงานที่มีร่วมกันนะคะ ของคุณสองคนเนี่ยเป็น The Strength ที่กลับหัวนี่ถือว่าดีมากเลย เป็นการยอมรอมชอมกันนะคะ ถ้าคู่ไหนที่คบกันมานานแล้ว แล้วเคยมีปัญหาเนี่ยจะเอาชนะค้าคานกันเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณยอมรอมชอมกันนะคะ ตกลงกันได้ทุกเรื่องนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ขึ้นมาเป็น5เหรียญกลับหัว ช่วงนี้เขาน้อยใจนะคะเนี่ยค่ะ Lover ขึ้นมากับหัวจะมีเรื่องที่เข้าใจผิดกัน เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เขานะคะ หรือว่าตัวเขาเองเนี่ยในทางกลับกันเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวมีงานมีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะคะ เรื่องความสัมพันธ์มันก็เลยสำคัญน้อยลงนะคะสำหรับเขาก็อาจจะมีแบบเข้าใจกันผิดอะไรอย่างนี้ได้ค่ะอย่างที่บอก แล้วก็มุมมองที่เขามองคุณค่ะขึ้นเป็น6ถ้วยที่กลับหัว กรณีที่คุณสองคนเนี่ยเคยคบกันมานานแล้วนะคะ ถ้าไม่ใช่เพิ่งจะตกลงคบหากันเนี่ยเขามองว่าปัญหาเก่าๆในอดีตเนี่ยอาจจะยังกวนใจคุณอยู่นะคะ เขาก็อยากจะเคลียร์ตรงนี้ให้มันจบนะคะ คุณและเขาเนี่ยจะได้มีความรักที่มันแบบว่าไม่มีชนักติดหลังนะคะ ไม่มีเรื่องเก่ามาสะกิดใจเนาะ แต่ถ้าเป็นคู่ที่เพิ่งจะเริ่มคบอ่ะ เขาก็อาจจะมองว่าอดีตที่ไม่ดีของคุณน่ะทำให้คุณมีกำแพงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาน่ะอยากคุยกับคุณในประเด็นนี้นะ ก็คือทำให้ความรักมันดีขึ้นนะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาเนาะ แล้วก็อิทธิพลภายนอกนะคะ ขึ้นเป็น The Star ช่วงนี้ด้วยความที่ตัวคุณเมษเองอ่ะจะมีความโดดเด่นนะคะ ทั้งในเรื่องของรูปร่างหน้าตาเสน่ห์นะคะ แล้วก็เรื่องของงานที่จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเนี่ย มันจะช่วยส่งเสริมทำให้ทุกด้านของชีวิตคุณนะมันง่ายนะคะ แล้วก็ส่งผลดีต่อความรักด้วย เพราะว่าคุณจะอารมณ์ดี แล้วก็มองอะไรเป็นแง่บวกไปหมดนะคะ บทสรุปนะขึ้นเป็น2เหรียญนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบบ juggling นิดนึงค่ะ ทั้งเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ที่มันโดดเด่นนะสำหรับตัวคุณนะคะ แต่คุณจะจัดการกับมันได้ดีค่ะ3ดาบกลับหัวค่ะ ปัญหาที่มันเคยเกิดมีในความสัมพันธ์น่ะที่เป็นอุปสรรคมันจะหมดไปนะคะแก้ไขได้ แล้วก็มีราชินีคทานะคะ ความโดดเด่นของคุณนะคะ ความเป็นผู้นำค่ะ passion นะคะ ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ด้วยการควบคุมสภาวะทุกอย่างได้ดีนะคะ แล้วก็มีสีคทา ความสัมพันธ์ได้ลงเอยกัน happy ending แล้วก็มีความมั่นคง เป็นความสัมพันธ์ที่คบหาในระยะยาวนะคะ ถึงขั้นแต่งงานนะ ไพ่ดีมากนะคะ ปลดล็อกนะคะสำหรับเดือนเมษา ใครที่แบบมีความสัมพันธ์ที่ไม่สู้ดีเท่าไหร่ หรือว่าไม่ชัดเจนเนี่ย ในเดือนนี้นะคะ รับรองได้รับสิ่งที่คุณรอคอยแน่นอน เดี๋ยวมาต่อที่ Oracle นะคะ โอ้โห Soulmate มา มี Deception นะคะ แล้วก็ Let go of issue สำหรับคู่ไหนที่คบหากันนานแล้วก่อนนะคะ มันอาจจะเคยมีแหละปัญหาระหว่างกันนะคะ การปิดบัง การทำอะไรลับหลังนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมีการให้อภัยกันแล้วนะ ก็ต้องปล่อยวางนะคะ ต้องไม่พยายามที่จะเอาเรื่องเก่ามาพูดใหม่ แล้วก็ไม่พยายามควบคุมคนรักหรือสถานการณ์ความสัมพันธ์นะ คุณสองคนมีความเป็น soulmate กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะ ไอ้อุปสรรคที่มันเกิดขึ้นเมื่อมันผ่านไปแล้วเนี่ย คุณสองคนก็สามารถที่จะไปต่อกันได้ในระยะยาว ส่วนใครที่เพิ่งจะคบกันนะคะ ในอดีตคุณอาจจะเคยมีความสัมพันธ์ที่แบบโดนหลอกนะคะ คนเข้ามาไม่เคยจริงใจกับคุณนะ คุณอย่าเอามันเป็นกำแพงในใจนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยได้เจอกับรักแท้แล้วนะ คนนี้เขาเป็นคู่ชีวิตคุณเนี่ย คุณก็ต้องแบบปลดปล่อยตัวเองออกจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นนะคะในอดีตนะคะ อย่าไปควบคุมสถานการณ์ความสัมพันธ์มากเกินไปนะคะ ต้องรีแลกซ์นะ มาดูที่คำแนะนำนะคะ Reconsider ค่ะ Let go แล้วก็มี Success ไพ่ดีมากนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรใช้สติเยอะๆนะคะ พิจารณาให้ดีจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็อะไรที่มันแล้วไปแล้วต้องปล่อยวางนะ การที่เราเคยมีปัญหาหรือว่าเคยล้มเหลวในอดีตเนี่ย อย่าเอามันมาเป็นกำแพงในใจนะคะ ปัจจุบันเนี่ยจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คุณจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วเนาะ อันนี้ใช้ได้หมดทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณชาวเมษแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ ถ้าคุณชอบคำทำนายนี้อยากเคลมมาพิมพ์น้อมรับไปได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูส่วนตัวแอดไลน์สอบถามข้อมูลได้ค่ะ ไลน์ขึ้นให้ตัวน้องหมีข้างล่างนะคะ พิมพ์ตามได้เลยค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีค่ะ